สามหมื่นบาท ห้า พ่อค้าประชาชนหน่วยงานอื่นจำนวนหนึ่งแสนบาท รวมงบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผู้บริหาร สมาชิกสภา และเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอเวียงสา
ก๋วยสลากวัดบุญยืนพระอาพระอารามหลวงอำเภอเวียงสา ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ การจัดกิจกรรมในวันนี้
ล่องตามลำน้ำมามีเรือทั้งหมดเรือสวยงามสี่ลำ บ้านบ้านนอนไทยหมู่สิบสาม เอาไว้เล่นตามประเพณีโบราณลองน้ำซึ่งในสมัยโบราณได้มีการนำโคกฐินลงเรือนะครับสมัยก่อน
ในโอกาสต่อๆไปอาจารย์ผู้นี้ครับ
ครับครับรอบคู่ขัวผู้สะพานมาแล้ว ขวาเพื่อนสะพานมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับสายน้ำทางทิศตะวันตกสบายสบายสีน่านสาวสวยพี่น้องบ้านป่าขาวป่าซักหนีมาก่อนแล้วสาวน้อยนี่